นี่ทริปร้อยสิบครับ เดี๋ยวจะออกตัวกันแล้วครับวันนี้ ปิ๊บปั๊บครับ ไปแล้วครับ อืม ร้อยสิบนะครับ โอ้โห เกิดไปได้ไง <laughs> โอ้
พี่มีทางลอดเหรอพี่ ทางลอดมีเหรอ
บอกลมนะ
พี่เวลบ้านปะ อันเอาแบบไฟฟ้า
เออบล็อกไฟอะ นักให้มันเบาๆแทนกัน
มันมีอันเล็กน้อยอยู่เดียว
มียานกู้หนึ่งในวันนี้
ครับ
เออ เออมันสตาร์มันลงจ้ะ
อืม
ถ้าบักที่บักเล่นนะพี่
นี่ล้อสำนักเดียวกันนะ
แล้วเนี่ยปวดแล้ว ปวดแล้วปวดแล้วปวดแล้ว ฮ้อนกะเอาเลย
เอาเลยเอาเลยว่ะ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
มีก็ขึ้น
สปริงรุดนะ
โอ้
อืม แน่นอนเลยเบิ้งมัน
เซียนอยากคือพี่อ่ะ
คำว่า
เออเหมือนเจ้ไอซีนฮั่น ซีนเนี่ยสปริงซีน
อ๋อ
อ๋อ นี่เหรอ
ซีนี่มันเลยเนาะ
สปริงซีน
เออมันงัดนี่
ข้อบิดเลยพี่
นี่ไปห้อยมันเลย ห้อยใหม่เนี่ย
เดี๋ยวมันต้องรอกัน กันเกียร์มัน
สรุปผมไม่ได้ไปต่อนะครับ ไปกันแล้วครับ ครับผม
ครับครับเดี๋ยวมาเอวด้วยกัน
แล้วพี่ผมครับ พลาดเลยรถแล้ว
เดินทางกันแล้วแต่
ครับ
เดี๋ยวมาเอวด้วยกันไหมครับผม
ครับ เรียบร้อยครับ รถของเรา พังครับ